ตาเบิ่งอยู่ในนี่
ถ้าเบิ่งอยู่บ่พ่อ
เบิ่งอยู่
เปิดโถ
พี่บ่าวชน
อุ้ย
ผู้ใดก็เบิ่งเบิด
สวัสดี
พี่บ่าวชนก็ทำแต่หนูอยู่นะ
นะซุ่มสาวหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ผู้เจ้าไปบ่
ผมแบบจอยเนาะ
วงเปิดวงปิดไปทุกเทื่อตัว
บอกบ่ได้ไปเบิ่งแต่
นางเอกสาว
จอยแห้งพ่อ
แต่บ้านเขาด่าข่อยแล้ว
สิเพิ่มน้ำหนักอยู่
เบิ่งไหมโทรศัพท์คือบ่ใครจอยป่านนี้
พี่ผู้งามเนาะ
<laughs>
บ่หมอลำมันหุ่นดีทุกคนตัว
มันตกแตกตัวพ่อแต่ว่าเครื่องนี้มันถ่ายบ่ได้มันร้อน
นี่
ลืมมื้อนั้น
ปวดจอหัว
เมื่อเราไปมอขอกับเบิ่งเรา
บ่พ่อ
ให้มันระบายความร้อน
อยู่
โอ้ยนี่แหละใส่เคสแล้วมันร้อนลูกก็เลยถอดออกถอดออกแล้วมันตกแตกซะบัดนี้
เบิ่งตอน
นี่เบิ่งนี่
บอดโจไปสัมภาษณ์อยู่เฮือนก็เห็นตอนที่ขับรถน่ะนะ เบิ่งเบิดล่ะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศพี่น้องค่ะ
มารับเบิ่งแต่บ่
อีพ่ออีแม่
สาวหน่อย
ซ้ำกันบ่กับสนามมึงคืนน่ะ
สนามมื้อคืนบ่จ้ะ
แม่น
กันไม่หลายขึ้น
คือมันตกบ่ล่ะ
สนามมื้อคืนเท่าๆกันพ่อแต่ว่ามื้อคืนนี่ซ้ำดำนาไป
บ่
มันบ่เละพ่อแต่มันเป็นดินเหนียวบัดนี้
โอ้ดินเหนียว
ดินเหนียวแล้วมันนั่น
แต่ตอนเล่นมันตกอยู่บ่
คือยังเล่นบุญบั้งไฟนี่ล่ะ
มันละมวนนี่
แต่เบิ่งน้อยเดียวก็หลับว่าขึ้นก่อนมันหลับคนกินเหล้าเมาเขาบอกว่าได้นอนไปว่า
พี่น้องก็ไปหลายค่ะเมื่อคืน
นอนเบิ่งทุกมื้อ
โอ๊ยข่อยสินอนก่อนมื้ออื่นข่อยสิไปเบิ่งหมอลำข่อยสิบ่ได้
แล้วน้องมือ
พ่อใหญ่การไทย
มา FC ตัวยงหนูก็พอกันใส่ค่ะพี่น้องค่ะ
ขาประจำ เออเขมกมลชัยพวกนี้ต้นวิมลชัย
ป่ะไปเป็นหมอลำนำนาปอมป่ะ ไปบ่ครับ
เบิ่งเบิดสาวน้อยทุกคน
บ่ว่าซั่น
ติดตามตลอด
ขอบคุณค่ะสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ
ตาเบิ่งหลายเลยขึ้น เกือบจำในเบิดทุก
ได้เห็นเจ้าของแล้ว
เดินจากของแล้ว
เจ้าปอมแปมได้เห็นเจ้าของแท้มื้อแลง
พอกันค่ะพ่อกันค่ะเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะ
ครับครับ
รถพยาบาลว่าเป็นยังว่าเป็นผู้สาวไปจะเฝ้าว่า
บรรยากาศพี่น้องหนูได้ยินเสียงออดแอดออดแอดออดแอด โอ้โหเป็นวันนี้ตาสิเบิ่งได้ค่ะหนูอัพเร็วทันใจแน่นอน บรรยากาศพี่น้องค่ะอีพ่ออีแม่จื้อนักข่าวสาวอีเหลียงข้อค่ำเลยค่ะพี่น้อง มาทางนี้พี่น้องค่ะได้ยินเสียง เพิ่น ตัดต้นไม้ บ่ได้แท้มันบังทัศนียภาพพี่น้องสุดยอดอีหลีค่ะ บ้านจานแสนไซ บังหมอลำว่าซั่นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นก็เลยเอ้ยจัดการซะ หูกระจงควรปลูกห่างจากตัวบ้าน มาฮอดเพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ ปลอดฝนค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะพี่น้องมาเลยค่ะมาให้กำลังแรงใจกันหลายๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศ อุ่นหนาฝาคั่งค่ะพี่น้องค่ะ สนามกว้างขวางค่ะบ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องอยู่อีพ่ออีแม่ หม้องนั่งเบิ่งหมอลำดีดีอีพ่ออีแม่ค่ะ เพิ่นว่าอันที่บ่ได้ว่าให้กางในสนามเพราะว่าอั่นเพิ่นสิแข่งกีฬากันว่าซั่นค่ะอีพ่ออีแม่ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศต้นไม้ต้นนี้ก็โดนจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เคลื่อนค่ะพี่น้อง สวยจริงต้องอิงออนตอนนี้เพิ่นกำลังขยับรถขยับหยังค่ะคานไฟพี่น้องอันนี้รถคานไฟนะคะ ผู้ใดมาหน้างานมีสิทธิ์ลุ้นรับสบู่ฟรีแบบว่าขนาดทดลองค่ะพี่น้องก้อนเล็กๆฟองเยอะมากพี่น้องคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ หน้างานณเวลานี้ค่ะพี่น้อง แจ้งจ่างป่างสว่างคาตา เอาเพิ่นสิตัดต้นนี้อีกบ่คะพี่น้องคะ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆพี่น้อง บรรยากาศทางนี้ก็เป็นทีมงาน บ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ นั่งพักผ่อน ตามอัธยาศัย ร้องเพลงให้ฟังแหน่แม่ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ บ่ไปไสดอกวนเวียนอยู่นี่ล่ะ โอ้ยตีนมีแต่ขี้ตมอะ ขอฟังเพลงหน่อย
อย่าง เพลงอะไรดีครับวันนี้
นาฬิกาไล่ลัง
เออสาลิกาไร้ลัง
ที่หากิน
ยากไป
ไม่ยากหรอก
พี่น้องคะสุดยอดแดนเซอร์เอาให้มันจบเพลงเด้อเอาขอเพลงหมอลำหนึ่งเพลงขอ
ร้องไม่เป็นอ่ะอยากร้องหมอลำเป็นร้องไม่เป็น ร้องไม่เป็นร้องหมอลำไม่เป็น
นี่ดนตรีกำลังคือหน่อยอืดๆนี่ ลองให้ถึงดนตรีเด้
ร้องหมอลำไม่เป็น
ขอสาลิกาไร้ลังหน่อยค่ะ
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอน สักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมองหมิ่น ละถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้าง สั่งสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา พี่มาควรพรำพรำวอน
สุดยอด
น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร รัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียง บังงอนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจร จำลา ต้องพอพิง บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขอเพียงพักผ่อน ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกาพักเง นอน ขอบคุณค่ะ
สุดยอด ขอเพลงเร็วอีกหนึ่งสักครึ่งเพลง
เชฟบ้านเลย
เชเมื่อเชบ้าเลย
เพลงเร็วเหรอ
เพลงเร็วค่ะ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
อ่ะโยโยโย
แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อย
ชิ
ต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า
เอาเต้นแบบพี่
หลวงปู่เปี้ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000 ไม่มันเพลงจังหวัดนครปฐมไง
โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องว่าต้องเสนออีพอโจ
แมนต้องช่วยกันดันเด้อ
<laughs> พี่น้องคะฝากเบิ้งแง่งด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
บอกเล่ามาออดิชั่นนักร้องแล้วกับว่า ยัง
มาไม่ปีนี้มาออดิชั่นแดนเซอร์ก่อนไง
อ๋อปีนี้มาออดิชั่นแดนเซอร์ก่อนปีหน้าก็จะออดิชั่น
ใช่มาเข้า ปีหน้าตั้งใจว่าจะออดิชั่นนักร้องอยู่
ฝากเบิ้งแง่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นเท่านี้เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ